อากาศยามเช้าค่ะ ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วค่ะ หมอกยังเยอะมาก หมอกเยอะมากเลย สวยใช่ไหมคะ กับดาวเรืองบ้านๆ นี่ช่วงนี้ ดูดูหมอกเยอะค่ะ หมอกเยอะ บนคงบนเขา นี่คือบนเขานะคะ หมอกเยอะมาก หายกันไปหมด เจ้าแมวจอมซน อากาศสดชื่น ต้องดูต้นไม้สวยๆนะคะ อากาศสดชื่นมาก หนาวมากมากขอบอกเอ้ย ขอบอก เย็น นี่มาดูบอลกันดีกว่าค่ะ ดูบอลกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ นี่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  นางแตกหลอดแล้ว อืม อันนี้ อันนี้ โอ้ย เปิดปากถุงได้แล้ว อันนี้เปิดปากถุง อันนี้อธิอนุบาลไว้ โอ้ยขึ้นใบสวยแล้วเบญจรงค์สีเบญจรงค์ค่ะ นี่คือหมอกนะคะ เจ็ดโมงกว่าแล้ว อากาศยังดี เย็นหนาวมาก ฟันออก <laughs> นี่นี่บรรยากาศรอบบ้านค่ะ ข้างบนเป็นบนเขาเหมือน ถ้าเราเดินขึ้นไปเหมือนเมื่อวันเหมือนคลิปที่แล้วนะคะไหมคะเพื่อนๆ มันจะแบบ บรรยากาศคือหมอกดีมาก หมอกสวย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ